สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความเจริญเติบโตของมะยงชิดต้นคู่ที่ผมปลูกไปครับผม ความสูงณปัจจุบันนี้ เจ็ดสิบ เซนติเมตรโดยประมาณครับผม คาดว่าช่วงจะสิ้นปีหรือช่วงฤดูหนาวประมาณพฤศจิกาธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มะยงชิดสองต้นนี้จะเริ่มติดดอกแล้วครับผม หลังจากเฝ้าดูแลฟูมฟักมาเป็นอย่างดี ต้นมะยงชิดสองต้นนี้ได้เจริญเติบโตแล้ว ผมเห็นแล้วชื่นใจครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนั้นผมจะใส่แบ่งเป็นปีละสองครั้งต่อปี ครั้งแรกจะใส่เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม กำมือก็พอละครับ ส่วนครั้งที่สองจะเป็นสารปรับปรุงดิน ซึ่งจะใส่ในช่วงหน้าฝนครับ ประมาณสักกรกฎาหรือสิงหาครับผม ผสมกับปุ๋ยช่วงนี้ยังเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อยู่นะครับ ซึ่งจะใส่ไปพอสมควรครับผม เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตครับผม จากการคาดการณ์ที่ผมประมาณไว้ก็ประมาณสิ้นปีสองช่วงจะสิ้นปี สองพันหกสิบเจ็ด นี้ สองต้นนี้น่าจะออกดอกแล้วครับ หรือถ้าฟุกก็อาจจะติดผลด้วยครับ ถ้าต้นเขาสูงสักประมาณสัก เก้าสิบ เซนหรือเกือบๆเมตรนี่ก็จะเริ่มแล้วครับ จากประสบการณ์ครับ จากการเฝ้าสังเกตดูมาครับ จากการปลูกมะยงชิดต้นเดียวมา ครับผม ผมฝากเอ่อช่องผมด้วยนะครับ ช่องเราก็จะปลูกไม้ผลยืนต้นหลายชนิดครับผม หลักๆจะเป็นมะม่วงลำไยมะยงชิดครับผม แล้วก็จะมีปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีของสวนศรีนาแล้วนะครับ เราได้ทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวแล้วครับ ทางสวนเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ